วันนี้ผมจะใช้รถแจกฟรีที่ประเทศ DYS กันนะฮะ ไปลองจกปูนว่าจะหนีตำรวจรอดหรือไม่
คลิปนี้ทำมาจากสตรีมมีปัญหาพาร์ทกักคออภัยด้วยลา good like good sub ให้ผมด้วย
เอเข้าไปเลย เนี่ย เห็นเห็นปูนปะ ลงมาดูดิ โอ้ยโอ้ย จะตาย เนี่ยเนี่ยอีกจุดหนึ่ง ลงมาลงมา นี่แหละจุดหนึ่ง แล้วก็มีจุดข้างบนอีกจุดหนึ่งอะตรงนู้น จกเลยปะ อ่ะ อันนี้จกแล้วเหรอ ไหนลองจกดิ
มันจกได้มันจกได้
จกไม่ได้เหรอ
แต่รถเราแต่รถเราไม่แรงดิ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมลองลองจกนะ จัดเลยนะ ใครขับอ่ะ ใครจะขับ ใครจะหนี อ่ะเขาหนีผมไปก่อนอะ
Oh my God, bro.
อุ้ย คุณจกปูนพลาด โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ชิบหายแล้ว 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 เขาหนีผมยังวะเนี่ย เออตอนเรามาแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลมาครับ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 
โอเค โอเค ใจเย็นครับ ใจเย็น ใจเย็น เอ้ย ทำไมรถเป็นงี้วะ <laughs> จะรอดปะเนี่ย โอ้ รถลื่นจัดเลย แตกละรอบหนึ่ง มันจับไปด้วยกัน โอ้ยบ่ไหว
ร้อย
ไหวบ่ อุ้ย เพียบเลย โอ้ยล้อ สงสารล้อ <laughs> จะจับอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ยเนาะ ไป ไปต่อเรื่อยๆ สองล้อก็ไม่หวั่น ต่อเรื่อยๆ
นะ
<laughs> เฮ้ยมันวุ่นวายกันจังวะ อ่าขอเทคสองได้ป่ะครับเทคสองได้ป่ะ
ครับซ่อมเลยครับซ่อมเลยครับ
ครับครับ
จากกลางถนนเลยเหรอ
ซ่อมไงวะ เอ้า ใจเย็นนะครับ <laughs> เบิร์นยางเราเจ ไหนก็รอเลย เชื่อเปล่าว่า ผมไหว เอาอะไรมาเชื่อ เอาทำไมเป็นงี้วะ เขาเลงรอแล้วพวกเนี่ย สุดจัดโอ้ยรถ รถดีมากดีเยี่ยมโอ้ย โอ้โห
ยางสองยาง
เวลกูด <laughs> อย่าหาทำนะ อย่าหาทำโคตรลื่น เอือ โอ้ถ้าจะขนาดนี้ ถ้าจะขนาดนี้ เราไหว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  เออ
ขออนุญาตเข้าตัวนะครับ
เร็ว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 
อะไรอ่ะพี่พี่ทำอะไรพี่ทำอะไร
เอออย่าหาทำเด้อ <laughs> เขาเขาไม่โดนจับเท เก็บคู่เลยดิ
ยิงลงยิงเร็ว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 
เนี่ยเดี๋ยวมันเอาลงรถเนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ยวิ่งขึ้นรถมาขึ้นรถมากดกด
วิ่งเลย วิ่ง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 
กดจีดิกดจีดิ
เร็วหนึ่งขึ้นรถ
เฮ้ยพี่รถฟรีโคตรกากเลยอะ รถฟรีโคตรกากเลย
โดนหลบหนีนะห้าร้อยบาทสิ
โหสิบสิบนาทีเลยเหรอ เชี่ยโคตรเวอร์ ก็นี่แหละหาแบบ จกปูน เยี่ยมจัด เอารถฟรีมาจกปูนอ่ะก็แบบนี้แหละ โอ้มันแบบ วิ่งเร็วเกินภาพมัน เป็นแบบไม่ชัดไงก็ไม่รู้เนี่ย
ยังไงอ่ะ
ว่าไงครับสุล่อ
เกมเลย
เออเกมเกมเลย รถโคตรโคตร slow อ่ะ เลี้ยวโคตรยากเลย โอเคเราจะจำไว้แล้วจะทำอีก
เกมโอเค
หาทำงานข่าวดีกว่า